สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาชมนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง ArtArt Chanel เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะครับ เพราะว่าคอมอาจเจ๊งไปแล้วนะครับทุกคน และยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เงินก็ไม่มีไปซ่อมนะทุกคนก็เลย ก็เลยจะมาอัด พยายามทำคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าหลังๆมาเนี้ยก็คือคอนเทนต์ก็ไม่มีลงคลิปก็ไม่ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยอดวิวก็คงที่คงเดิมก็เลยพยายามที่จะทำคลิปต่อเนื่องนั่นเองเพื่อรักษายอดวิวแล้วก็คนติดตาม วิน่าเกลียดมาก อ่าวันนี้ก็เลยจะมาเม้าท์มอยนะคะว่าอัน สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็คือโควิดเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยก็แทบจะ ในประเทศไทยเนี่ยก็ติดแทบทุกจังหวัดแล้วนะครับ ก็มีสีแดงเข้มสีแดงเป็นพื้นที่ควบคุมอะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนล่าสุดก็สารคามนะครับ น้องๆที่อยู่สารคามก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับก็มีอ่า มีแม่ค้าหรือว่ามีนิสิตที่อยู่มมสเนี่ยติดโควิด แล้วก็มีไทม์ไลน์เยอะด้วยนะทุกคน น้องๆเนี่ยก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อย่าไว้ใจแม้แต่กระทั่งเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็อาจจะไปที่ไหนมาสักแห่งแล้วก็ติดมาอาจจะไม่รู้นะครับ เชื้อมัน เป็นเชื้อที่ติดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าสมมุติว่าเป็นเชื้อที่มาจากสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์เปรูแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อนข้างที่จะไม่มีอาการนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อที่รุนแรงมาก แล้วก็สามารถอ่าลงปอดเราไปได้นะครับ อันนี้อาร์ตก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวนะครับ อืม นั่นแหละอาร์ตก็คิดว่าพี่ก็คิดว่าอ่าโควิด มัน มันน่าจะทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้ก็หมื่นเอ็ดแล้วนะ ตายอีกโอ้ย ฉันละประสาทแดกวัคซีนก็ไม่มีคุณภาพอะไรเลย แทนที่จะเอาวัคซีนดีๆมาฉีดนะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็คือเครียดแหละ เครียดแหละดูออกแต่ว่าร่าเริงมากเลยนะทุกคน เครียดตอนที่ว่าตัวเองจบจบมาเนี่ยก็คือไปสมัครงานเออจะเล่าอะไรให้ฟัง ไปสมัครงานเนี่ย ฉันอ่ะไปสมัครงานอ่าราชการเฉพาะกิจมา ฉันไปสมัครงานนะเธอ พนักงานที่นั่นอ่ะเขาแทบจะบอกเขาแทบจะไล่ฉันออกมาจากที่สมัครงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเราเพิ่งยื่นจบ แล้วก็มันยังไม่ได้อนุมัติจบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนก็คือก็เลยแบบ ก็เราก็น่าเวอร์สักพักหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าก็แบบ แต่ว่าเสียงน้องนะทุกคน แต่ก็หน้าเวิร์ดก็เลยแบบว่าเออสมัครไปก่อน พี่เขาก็เลยว่าเออสมัครไปก่อนแล้วงิ้นไปก่อน เผื่อวันปิดรับสมัครเผื่อได้ใบมาว่าซ่านมันสิ้นเดือนมันถึงจะอนุมัติจบแบบ จบหลักสูตรนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ใบรับรองนะครับ ไปสมัครงานมาก็เหมือนเขาไล่กลับมาแหละว่าอย่าเพิ่งมาสมัครเลย เพราะว่ายังไม่จบเขาก็เลยไม่รับนั่นเองทุกคนก็รอดูประกาศรายชื่อว่าจะมีสิทธิสอบไหมนะครับ ถ้ามีสิทธิสอบก็เออก็ก็ดีไปว่ามีสิทธิสอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ก็เออไปสัมภาษณ์งั้นแหละเออแล้วเรื่องกลับมาเรื่องโควิดกลับมาเรื่องโควิดโควิดนี่นะทำลายชีวิตทำลายอนาคตฉันพังมากเลยนะรู้ไหมทุกคน ถ้าสมมติว่าไม่มีโควิดนะฉันลงไปทำงานที่กรุงเทพฉันไปลงหางานที่บริษัทใหญ่ๆแล้วนะเธอ แต่ตอนนี้ก็คือต้องอยู่บ้านนะครับแม้กระทั่งในจังหวัดตัวเองเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการรับสมัครเลยทุกคนมีแต่เขาจะเอาออกนะทุกคนก็คือเครียดมากเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วยิ่งจะมาเจอคลัสเตอร์นั้นคลัสเตอร์นี้โรงงานก็ยุบตัวอ่าอันนั้นอันนี้โอ้ยโควิดแล้วก็จะมา ฉันว่าต้องล็อกดาวน์ใหญ่แน่เลยต่อไปนะครับเพราะว่าฉันกลัวว่ามันจะเป็นโควิดเหมือนประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศอินโดนีเซียเห็นไหมอินเดียน่ะที่เขาเผากองรวมกันน่ะแล้วก็แย่งออกซิเจนกันน่ะทุกคนก็มาระวังตัวไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วก็จะไปทำนา <laughs> มีอะไรให้ทำก็ต้องทำไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับก็รอไม่ใช่เราไม่หานะเรารอวุฒิไปสมัครงานด้วยทุกคนบางทีนะพ่อแม่เราเข้าใจนะแต่ว่าหลายคนนะที่อยู่บ้านเป็นญาติเราอะไรแบบข้างบ้านอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเออเราอ่ะไม่ไปทำงาน เราไม่ไปหางานเราไปหาแล้วเขาไม่รับอ่ะทุกคนคือคือเข้าใจ get feel ปั๊บแบบโอ๊ย นั่นแหละ ก็เลยจะมาเมาท์มอย ตอนนี้ก็พยายามอ่านหนังสือสอบ นั่นนั่นนู่นนี่นั่นติวนั่นติวนี่แล้วก็ทำสิ่งที่อยากทำ อย่างเช่นอัดคลิปวิดีโอเนี่ยอยากอัดมากนะทุกคนแต่ว่าคอมก็ตายคลิปอ่าตัดต่อเนี่ยก็ไม่ได้ตัดต่อก็เลยจะอัดแบบแบบนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ เมาท์มอยห้านาทีแค่นี้แหละทุกคนยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะน้องๆที่อยู่มมสก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยกันนะครับปลอดภัยจากโควิดนะบ๊ายบายจุ๊บ